สวัสดีครับ สวัสดีหลังเลิกงานนะครับผมนี่ครับรถมือสองปรับสภาพซ่อมบำรุงแล้วนะครับ ผ่านการตรวจจากส่วนกลางของสยามคูโบต้าโดยตรงแล้วนะครับเนาะตรวจสมรรถนะตรวจไอความพร้อมของการใช้งานของรถนะครับของรถมือสองเนาะ หลังจากนั้นนะครับจะนำมาทำสีนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ ก่อนส่งลูกค้าเห็นไหมครับนี่ โอ้ยคูโบต้าบ้านดุงถูกบริการดีมีอะไรครบนะครับ อันนี้เบาะยังไม่ได้ใส่ครับเดี๋ยวน้องๆขนส่งจะนำเบาะที่ไปตกแต่งให้ลูกค้าแล้วมันอาจจะมีขาดบ้างนะครับ แต่ว่าเย็บหนังใหม่อะไรใหม่นะ แล้วก็เอามาใส่เรียบร้อยครับก่อนส่งนะครับผม เนาะ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาเบิงรถครับ นี่เซลผู้ผากับเซลมังกร นะครับผม เห็นไหมครับนี่ คำๆขนาดนี้เพิ่นมาถึงบอกเซลเลยครับเดี๋ยวเซลล่อนะครับผมยังไม่กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวพาลูกค้าดูรถก่อนนะครับผม อ่าเซลผู้ผา นี่เป็นยังไง อ่านะครับโอ้ยบ่ต้องบ่ต้องปั้นดอกตัวใหญ่แล้ว <laughs> เซลมังกรนะครับนี่เห็นไหม นะครับค่ำมืดขนาดไหนถ้าลูกค้ามานะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงเซลก็จะรอเนาะนะครับ ผมแล้วก็ พาเบิ่งรถเลือกรถครับพุ่นนะบุ้ยเลือกเอารถครับพุ่นนะมึงเนี่ยหุ่น มักแบบใดครับถือใจคันไหนมักแบบใดราคาแบบใด บอกเพิ่นเลยครับเดี๋ยวเพิ่นจัดการให้เนาะครับเนาะ เอาประมาณนั้นแหละครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมนี่ได้นั่งรถรถไฟฟ้าลงมาเด้อมันกว้างใหญ่ครับขันย่างกับจิเมื่อยพุ่นแหละ <laughs>